คุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะเหตุการณ์ที่มีคนเมายาขับรถอีแต๊กไปไล่ชนรถของชาวบ้าน และพอตำรวจมาระงับเหตุเนี่ยเขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ พี่ชายของผู้ก่อเหตุบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุแบบนี้ต้องมีคนรับผิดชอบค่ะ จากกรณีนายบัญชาผู้ก่อเหตุขโมยรถอีแต๊กขับส่ายไปมาบนถนนเพชรบุรีแล้วถูกตำรวจสกัดจับ พบยาเสพติดในตัวหลายขนาดนะคะ ก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ 7 กันยายน ช่วงเย็นที่ผ่านมาพี่ชายของผู้เสียชีวิตเข้าพบตำรวจสน.หัวหมากเปิดใจบอกว่าเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ เพราะแค่ขับรถส่ายไปมา โทษที่ได้รับก็แค่เสียค่าปรับ และหากพบสารเสพติดก็ส่งไปบำบัด น้องชายไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย ไม่มีเหตุผลต้องใช้อาวุธปืนยิงสกัดค่ะ
เขาเสียชีวิตขณะจับกุมไง เนาะ ว่าใครจะต้องรับผิดชอบ คดีก็ว่าไปตามคดีนะเพราะว่าน้องชายเนี่ย ความผิดก็แค่ขับรถเกษตร เข้าเมือง ความผิดก็คือแค่จับปรับ ถ้ามีเสพยามีถีม่วงก็ ส่งบำบัด ไม่ใช่ผู้ร้ายจะต้องมายิงกัน มาเหยียบกันมาอะไรกันจนถึงขั้นเสียชีวิตอ่ะ
หลังจากมีการพูดคุยสอบถามกับตำรวจก็ได้รับคำตอบนะคะ เดี๋ยวรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อนทั้งร่องรอยการใช้อาวุธปืนยิงรถอีแต๊กรวมถึงผลชันสูตรศพถึงสาเหตุการเสียชีวิต ซึ่งจะทำให้สิ้นข้อสงสัยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ